สวัสดีค่ะทุกคน ที่นี่คือช่องโทรทัศน์โคโค่ เรากำลังพาทุกท่านมาพบกับจุดเกิดเหตุจริง โปรดดูที่ด้านหลังของดิฉันนะคะ อุบัติเหตุรถยนต์ชนกันต่อเนื่อง เป็นเหตุให้รถติดอย่างหนัก และหนึ่งในนั้นก็คือรถนักเรียนที่เข้ามาทัศนศึกษาในเมืองหลวง เนื่องจากมีฝนตกลงมาอย่างหนักทำให้ถนนเหอหยวนมีน้ำท่วมขังจำนวนมาก ซึ่งสร้างความยากลำบากให้แก่เจ้าหน้าที่ไม่น้อย ตอนนี้มีพลเมืองดีจำนวนหลายคนที่ผ่านมาทางนี้ พยายามเข้าช่วยนักเรียนด้วยเช่นกัน นักเรียนกำลังถูกช่วยเหลือออกมาในที่ที่ปลอดภัยอย่างเร่งด่วน คล้ายกับว่าในรถจะว่างเปล่าแล้วนะคะ ตอนนี้ระดับน้ำบริเวณรถรับส่งนักเรียนยังสูงขึ้นอยู่เรื่อยๆ เราจำเป็นจะต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ถอยไป รถกำลังจะพลิกแล้ว ช่วยหนูด้วย <laughs> ย่าแล้วมีเด็กติดอยู่ในรถ เธอจะจมน้ำตาย ปีนั้นตอนฉันอายุ6 ขวบ ฉันถูกทอดทิ้งให้ลอยคออยู่ในทะเลที่พายุลมแรง คืนสัสาดอย่างไม่หยุดพัก ฉันคิดว่ายังไง ฉันก็ต้องตายแน่ ช่วยหนูด้วย ไม่ได้ เหตุการณ์โศกเศร้าจะซ้ำรอยไม่ได้ ฉันต้องปกป้องเด็กคนนั้น พี่ช่างภาพ พี่ถ่ายมุมอื่นไปก่อนนะคะ ฉันขอไปช่วยเธอก่อน มีเด็กติดอยู่บนรถ รีบนำอุปกรณ์มาช่วยเด็กเร็วเข้า กว่าอุปกรณ์จะมา ก็ต้องไม่ทันการแน่ ถ้าต้องรออยู่เฉยๆแบบนี้ ฉันลงมือเองเลยดีกว่า ไงซะ หลังจากที่ฉันถูกรับมาเลี้ยง ฉันก็ปีนต้นไม้บ่อยอยู่แล้ว เรื่องแค่นี้คงไม่ยากเกินความสามารถของฉันหรอก อดทนไว้ พี่มาแล้ว หนูจะไม่ไหวแล้ว ท่าไม่ดีเลย อย่าปล่อยนะ อย่าปล่อยมือพี่นะ พี่จะดึงเธอขึ้นมา ไม่ได้ รู้สึกจะหลุดแล้ว อดทนเอาไว้ จับเด็กให้แน่น ได้ ดึงขึ้น พี่จ๋า <laughs> ไม่ต้องกลัวนะ พี่รับรองว่าหนูจะปลอดภัย จริงเหรอคะ จะไม่มีอันตรายอีกแล้วใช่ไหม ชัวร์จ้า แล้วก็อีกอย่างนะ พี่จะแอบบอกความลับหนึ่งให้หนูรู้ด้วย พี่เป็นซุปเปอร์ฮีโร่ไม่ต้องกลัวอันตรายใดๆทั้งสิ้น พี่เป็นซุปเปอร์ฮีโร่เหรอคะ หนูรู้จักซุปเปอร์สตาร์นางเงือก ซุปเปอร์สตาร์นางเงือกในการ์ตูนที่โด่งดังมากๆ มีชื่อเรียกว่าเซี่ยเหยียนเหยียน รับบทเป็นนางเอก เนื้อหาพูดถึงว่าเธอกู้โลกอย่างไรบ้าง อ๋อ อย่างนั้นเหรอ ถ้าหากยอมรับแล้วทำให้เด็กรู้สึกปลอดภัย ฉันก็จะยอมเป็นเซี่ยเหยียนเหยียนชั่วคราวก็ได้ หนูฉลาดมาก พี่ก็คือซุปเปอร์สตาร์นางเงือก แต่ว่าหนูไม่เห็นว่าพี่จะมีหางเลยนะ พี่โกหก พี่ไม่ใช่นางเงือก พี่ปกป้องหนูไม่ได้ อ้าว เดี๋ยวก่อน พี่ไม่ได้โกหก พี่เขาไม่ได้โกหกหนูหรอก เพียงแต่ตอนนี้พี่เขาเหนื่อยเกินไป ก็เลยต้องแอบหางเอาไว้ก่อน พี่สาวคนนี้เป็นนางเงือกที่สวยที่สุดในโลกเลยล่ะ เย่จุนฉิง อธิบายได้อย่างอ่อนโยนมาก เชื่อฉันนะ ฉันจะแบกหนูลงไปเอง ขอบคุณค่ะ พี่ชาย เกาะดีๆนะ อึ๊บ ฟู่จัว พาหนูน้อยคนนี้ไปในสถานที่ที่ปลอดภัย เป็นอย่างที่คิด นอกจากคู่รักจัดสรรอย่างฉันแล้ว เขาก็อ่อนโยนกับทุกคน ฉันรีบไปจากตรงนี้ดีกว่า ไม่งั้นจะถูกเขาโมโหใส่ได้ อึ๊บ ย่าแล้ว น้ำขึ้นมาสูงขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ฉันใส่รองเท้าบูทรีบๆเดินเร็วๆ หางก็ยังคงไม่ทันออกมา หืม แย่จุนฉิง คุณจะทำอะไร ไม่รู้เรื่องเลยจริงๆ น้ำลึกขนาดนี้ มันอันตราย ทำไมไม่รอฉันมา ทำไมท่าทีของเขาดูไม่ซีเรียสเลยแฮะ หรือว่าเขาจะเป็นห่วงฉันงั้นหรอ ฉันเพิ่งสังเกตเห็น เขาไม่ได้ใส่ชุดกันฝนเลยนี่ เธอจะทำอะไรอีกล่ะ ฉันก็อยากแค่เช็ดน้ำฝนที่เปียกบนหน้าคุณน่ะ ขยับเข้ามาอีกนิดสิ ฉันจะกอดเธอไว้ให้แน่น อย่าทำเรื่องไร้สาระ อยู่ให้มันนิ่งๆระวังหล่น อย่าดื้อ ในทางกลับกัน ที่จริงฉันจะต้องเป็นคนบังฝนให้เธอต่างหากล่ะ หางปลาน้อย เฮ้ย พาเด็กน้อยไปส่งในที่ที่ปลอดภัยเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ต้องรีบไปหาคุณชายฉิง ฟู่จัว อุตตะ นี่มันท่าอุ้มแบบไหนกัน ฉันจะปล่อยเธอลงละ ตระกูลเย่ก็ส่งคนมาช่วยด้วย ฉันจะไปดูสักหน่อย ทางนั้นผู้คนพลุกพล่านเกินไป ฉันไม่อยากให้เธอต้องออกไปอีก ฟู่จัว ดูแลเธอให้ดี ท่านฉิงไม่ต้องเป็นห่วงครับ คุณเย่ครับ คุณอย่าทำให้ท่านฉิงต้องโกรธอีกเลยนะครับ ท่านเห็นว่าฝนตกหนัก ก็รีบวิ่งมาหาคุณทันที ขนาดท่านถิงยังรั้งเอาไว้ไม่อยู่ นี่เขาเป็นห่วงฉันจริงๆงั้นหรอ เย่จุนฉิง ในฉบับแบบนี้ หล่อมาก น้องรอง เมื่อกี้นายอุ้มใคร ตอนนี้รูปของนายถูก LT เผยแพร่ไปทั่วโซเชียลแล้ว พี่สะใภ้ใหญ่ไม่ต้องกังวล ผมอุ้มเย่ชิงกวาง สบายใจเถอะครับ เรื่องรูปผมจะจัดการเอง รูปภาพบนอินเทอร์เน็ตเกิดขึ้นหรอ ฉันขอส่องหน่อยสิ ช่องโทรทัศน์ LT การช่วยเหลือคนสุดเซอร์ไพรส์คุณชายเย่อุ้มหญิงสาวคนหนึ่งท่ามกลางสายฝน ไม่รู้ว่าสาวน้อยปลาคราฟจะรู้สึกยังไง น้อยปลาคราฟเป็นคู่รักจัดสรรแต่ก็ถูกด่าทุกวัน ส่วนผู้ชายที่แสนดีกลับไปอุ้มผู้หญิงคนอื่นอยู่นอกบ้าน ในภาพมันคือหนึ่งรักตัวไหน ไม่รู้หรือไง ว่าเย่จุนฉิงเป็นคู่จัดสรรของสาวน้อยปลาคราฟ <laughs> คนเข้าไปช่วยออกจะเยอะแยะ แต่เย่จุนฉิงก็ยังกลับกล้าไปนอกใจถึงที่นั่น แสดงว่าเย่ลือถิงก็ต้องไม่ใช่คนดีอะไรนักหรอก ฝีมือช่องโทรทัศน์ LT ตัวดีอีกแล้ว LTTV สนับสนุนผู้เลือกตั้งอีกคน ดังนั้นจึงเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามาก ที่พวกเราต้องเผยแพร่ข่าวลือเกี่ยวกับไอดอลของฉัน เกลียดช่องนี้มาตั้งแต่ข่าวที่ใส่ความไอดอลของฉัน ว่าความสัมพันธ์ของพี่สะใภ้แตกหัก ว่าทะเลาะกันกับเย่จุนฉิงน้องชายของตัวเองแล้ว เย่จุนฉิง ฉันขอใช้สถานะสาวน้อยปลาคราฟลบล้างข่าวลือเอง ทำไม เธอเป็นเดือดเป็นร้อนแทนฉันหรอ ไม่ต้องห่วง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันก็ไม่มีทางให้เธอต้องไปรับแรงปะทะด้วยตัวเองหรอก ฮ่าฮ่าฮ่าชิว ขอโทษ ฉัน งานเข้า งานเข้า งานเข้าแล้ว เย่จุนฉิงคงจะโกรธฉันตายแน่ ยังดี ไม่มีใคร หืม เอาเช็ดตัวให้แห้ง ห่อให้แน่นหนาหน่อย จะได้ไม่เป็นหวัด แย่จุนฉิง ฉันจะหายใจไม่ออกอยู่แล้ว ฟู่จัว เร่งความเร็วกลับบ้าน ครับ คุณชาย ขอเช็คเวยป๋อซะหน่อยนะ อันดับหนึ่ง แย่จุนฉิงนอกใจ แล้วแอบนอกใจสาวน้อยปลาคาร์ฟของพวกเรา อุ้มผู้หญิงคนอื่นสนั่นขนาดนั้น คิดว่ามองไม่ออกหรือไง ได้ยินมาว่าเขตนั้นน้ำขังรุนแรงมาก ยังมีเด็กติดอยู่ในรถนักเรียน ทุกๆคนก็ต่างไปช่วยกัน แต่น้องชายของแย่ลือถิง กลับมาแอบอุ้มผู้หญิงอยู่หรอ สาวน้อยปลาคาร์ฟนอกใจ <laughs> ผู้ชายแบบนี้จะมีใครสนับสนุนแย่ลือถิงอีกไหม พูดไปเรื่อยจริงๆ แย่จุนฉิงกำลังช่วยคนอยู่แท้ๆ ไปมองเป็นการนอกใจได้ยังไง ทนไม่ได้แล้วเว้ย ขอโพสต์นิดนึง สายตรงสายตาอะไร นอกใจ คบชู้ อุ้มสุดรักสุดห่วงอะไร นั่นมันฉันเอง สาวน้อยปะครับ นี่แน่ ฉันจะใช้สถานะสาวน้อยปะครับ ออกมาแสดงความจริง ให้คนอื่นเขาได้รู้กันหมดเลย เดี๋ยวนะ ว่าแต่ชาวเน็ต มองยังไงหรอ ว่าคนที่แย่จุนฉิงอุ้มคือคนที่เขารัก สายตานี้มันดูสุดรักสุดห่วงตรงไหนกันหรอ มองลึกอย่างมั่นคง เหมือนจะจริง รู้สึกว่า ก็นิดหน่อย แบบไม่นิด ชิงกวาง มีสติหน่อย นี่มันภาพลวงตาไม่ใช่เรื่องจริง อะไรไม่จริงหรอ เฮ้ย อ๋อ เปล่า ไม่มีอะไรเลย ตายแล้ว ฉันรู้สึกว่านายมะเร็งก้อนใหญ่ หล่อมากๆเลยอะฉันผิดปกติไปแล้ว ฉันต้องการจะบอกว่า ฉันคิดจะโพสต์ความจริงลงเหวยป๋อ ว่าคนที่แย่จุนฉิงอุ้มและรักใคร่ดูแลมากๆก็คือฉัน เรื่องมันก็จะได้จบ เออ ถูกเธอมองความรู้สึกออกแล้วเหรอเนี่ย เธอจะประกาศออกไปว่า เธอคือสุดรักสุดหวงของฉัน ในคอมเมนต์เขาพูดกันนะ ฉันไม่ได้พูดนะ ฉันจะเป็นสุดรักสุดหวงของคุณได้ยังไงล่ะ ฉันก็แค่เห็นว่าพี่ใหญ่ถูกโจมตีหนักมาก ก็เลยอยากจะออกตัวตบหน้าคนพวกนั้นด้วยตัวเอง คุณดูสิ คอมเมนต์พวกนี้มีแต่ว่าคุณเลยอะ ฉันไม่อยากดู เธออยากโพสต์อะไรก็เชิญ งั้นฉันโพสต์เลยนะ จะไม่ตรวจสอบข้อความสักหน่อยจริงๆหรอ สายตาอะไร นอกใจ คบชู้ อุ้มรักสุดรักห่วงอะไรกัน นั่นมันฉันเอง สาวน้อยปลาคาร์ฟ เด็กโง่ เธอคือสุดรักสุดหวงของฉันตลอดแหละ โทรทัศน์โคโค่ลบล้างข่าวลือผู้หญิงที่อยู่ในอ้อมกอดของเย่จุนฉิง คือ คลิกเพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติม แย่แล้ว อย่าบอกนะว่า สถานะของฉันถูกเปิดเผยแล้ว 7 นาฬิกาเมื่อคืน เกิดอุบัติเหตุขึ้นที่ถนนเฮ่อหยวนในเมืองของเราทำให้เกิดการจราจรติดขัดอย่างหนัก ต่อมาพบระดับน้ำขังที่ขึ้นสูงอย่างรวดเร็ว รถโรงเรียนก็จมอยู่ในน้ำท่วมอย่างอันตราย เมื่อทราบเรื่อง เย่จุนฉิงก็รีบนำกำลังสนับสนุนจากตระกูลเย่เข้าช่วยเหลือทันที มุ่งช่วยเหลือไปยังกลุ่มเด็กและสตรี คนที่ติดอยู่ ขอขอบคุณด้วยตัวเอง ความคิดเห็น วิดีโอชัดเจนขนาดนั้น ผู้ชายที่ผ่านไปช่วยเด็กและผู้หญิง แล้วก็อุ้มผู้หญิงทิ้งไว้อย่างเท่ ถ้าไม่ใช่เย่จุนฉิงแล้วจะเป็นใครได้ ถ้าเก่งจริงก็เอาภาพที่หน้าตาหล่อๆเหมือนเย่จุนฉิงเป๊ะๆออกมาสู้กันเลยสิ ตามติดตามมะเร็งร้ายก้อนใหญ่ที่หล่อที่สุด พวกเธอเห็นหรือยัง ชายหนุ่มที่มาช่วยคน ร่วมแสดงกับสุดหล่อเย่จุนฉิงล้วนติดตราสัญลักษณ์ตระกูลเย่ทั้งนั้น ต้องเป็นบอดี้การ์ดของเย่จุนฉิงแน่ๆ บ้าไปแล้ว แม้แต่บอดี้การ์ดก็ยังหล่อขนาดนี้เลย แล้วจะให้ฉันทำยังไงเนี่ย ว่าแล้วไอ้พวกที่ปล่อยข่าวมาแบบไม่มีมูลความจริง ต้องออกมารับผิดชอบท่านเย่ของฉัน เสียหายนะยะ <laughs> โคโค่ทรงพลัง แค่โพสต์อธิบายความจริงลงเหวยป๋อ ความคิดเห็นต่างๆก็เริ่มเปลี่ยนทิศทางแล้ว ทุกคนต่างก็กำลังชมว่าคุณหล่อ มีอะไรน่าสนใจตรงไหน ว่าแต่เธอเหอะโพสต์อะไรลงเหวยป๋อหรือยัง อ้าว เรื่องราวก็ถูกแก้ไขได้แล้วนี่ ฉันจะโพสต์ไปทำไมอีกล่ะคะ ฉันไม่อยากจะเปิดเผยสถานะสาวน้อยปลาคาร์ฟหรอก ถ้างั้นเธอ ฉันจะไปนอนเสริมสวยแล้ว คุณก็ไปนอนเร็วๆนะ เป็นเพราะจี้ฉีซูคนเดียวเลย ไปโพสต์อธิบายความจริงลงเหวยป๋อภาษาอะไรกัน ฉันจะไปด่ามันเดี๋ยวนี้เลย อาชิว หา คุณนายคะ เชิญรับประทานอาหารเช้าค่ะ ขอบคุณนะ ฮะ ซุปเปอร์สตาร์นางเงือกคนสวย เป็นคนช่วยหนูไว้ แล้วก็พี่ชายซุปเปอร์สตาร์คนหล่อ เป็นคนอุ้มหนูกลับมา ความคิดเห็นของนายมดแดงวี คนที่เย่จุนฉิงอุ้มจะต้องเป็นเซี่ยเหยียนเหยียนแน่นอน บางทีพวกเธออาจจะยังไม่รู้ ที่จริงแล้วคุณชายฉิงกับคุณหนูเซี่ยเกือบจะแต่งงานกันอยู่แล้ว ดังนั้นใกล้ชิดกันก็เป็นเรื่องปกติ แต่ใครจะไปรู้จู่ๆกรมจัดสรรคู่ก็ปล่อยหมายเลขของคุณชายฉิงออกไปให้คนเขย่าเล่นซะงั้น คุณชายถึงได้ถูกสาวน้อยปลาคาร์ฟเขย่าได้ไงล่ะ คู่รักกิ่งทองใบหยกขนาดนี้ ความจริงก็คือคุณชายฉิงไม่ได้ชอบสาวน้อยปลาคาร์ฟอยู่แล้ว อ้าวสาวน้อยปลาคาร์ฟเป็นมือที่สามเหรอเนี่ย จริงหรือเท็จกรมจัดหาคู่ที่ไหน เจ๋งแป้งขนาดนี้ มาอธิบายหน่อยเถอะ แม่บ้านคนนี้อีกแล้วเหรอ เย่จุนฉิงเป็นคนไล่เธอออก แต่เธอก็ดันด้นมาหาเรื่องฉันไม่หยุดไม่หย่อน เพื่ออะไร อยากจะบอกไปให้รู้แล้วรู้รอดไปเลย ว่าคนที่เย่จุนฉิงอุ้มก็คือฉัน แต่ว่าทางช่องโทรทัศน์ได้ตัดภาพฉันออกไปหมดแล้ว ถ้าฉันเปิดเผยตอนนี้ก็จะเป็นการทำให้ทุกคนเหนื่อยฟรีนะสิ ถามจริง ดูตรงไหนว่าอุ้มเซี่ยเหยียนเหยียน อีกอย่างนะ แย่จุนฉิงเรียกฉันว่าสุดรักสุดหวงอยู่เสมอ ดูข่าวกันบ้างไหม นี่มันเป็นการช่วยคนไม่ใช่การนอกใจ เฮ้ย แย่จุนฉิงเขาก็กำลังทำงานอยู่ ดูท่าทางก็เหมือนนายไม่ได้ปวดแสบปวดร้อนอะไรเลยนะ แต่ฉันนี่สิ กลับถูกแม่บ้านที่นายเป็นคนไล่ออกมาเล่นงานไม่เลิก ที่รักคะ ฉันอิ่มแล้ว ขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ เจอกันคืนนี้ค่ะ ถ้าฉันไม่แสดงออกสักหน่อย คนในบ้านนี้ก็คงจะคิดว่าฉันเป็นมือที่สามกันหมด จะบอกให้นะ ฉันน่ะ คู่รักจัดสรรยังเป็นทางการ ที่ถูกต้องตามกฎหมายนะเออ ฉันกับแย่จุนฉิง เรายังโอเคกันดี เราก็ไปกันได้แล้ว กลับมาเร็วๆหน่อย เย็นนี้อย่าให้ชิงกวางต้องรอฉัน เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ท่านฉิงยิ้มเหรอ ยิ้มแบบอบอุ่นด้วยเหรอ อาจารย์ฉางขอบคุณนะคะ ที่ช่วยตัดภาพฉันออก ฉันต้องเลี้ยงข้าวเป็นการตอบแทนแน่ พวกเราก็แค่ถูกบอสทักทายมาเท่านั้นแหละ ไม่งั้นใครจะยอมปล่อยผ่านข่าวใหญ่ขนาดนี้ <laughs> ถ้างั้นก็ต้องขอบคุณอาจารย์ทุกท่านเลยสินะคะ เพราะถ้าถูกเปิดเผยความจริง ชีวิตของฉันก็คงวุ่นวายมากแน่ๆ แค่คิดก็สยองแล้ว ก็ถูกนะ เพราะช่องโคโค่ก็เป็นหนึ่งช่องของบ้านเย่จุงฉิงด้วยเหมือนกัน เขาคงไม่อยากเปิดเผยสถานะของฉัน คงกลัวว่าจะกระทบต่อบริษัทสินะ คิดไม่ถึงเลยว่าเธอจะเป็นสาวน้อยปลาคาร์ฟจริงๆ แต่ที่เธอโพสต์ลงเว่ยป๋อเมื่อเช้า มีการตอบสนองที่แรงกล้ามากๆ ตอนนี้พวกแฟนคลับของเซี่ยเหยียนเหยียนรุมด่าเธอกันยกใหญ่ ตอนนี้เราก็ไม่มีรูปมายืนยัน ก็ไม่รู้ว่าพอจะเป็นไปได้ไหม ถ้าเราจะให้เย่จุนฉิงออกมารับรอง ว่าคนที่เขาอุ้มไม่ใช่เซี่ยเหยียนเหยียน เขา เป็นไปไม่ได้ค่ะ เขาจะมาช่วยฉันรับมือเซี่ยเหยียนเหยียนได้ยังไง นั่นมันคนที่เขาชอบนะ พี่ใหญ่ ว่า เซียวหยุนกลับจากต่างจังหวัดแล้วหรอ เซียวหยุนหัวหน้าบริการของเย่จุนฉิง ขออ่านข่าวเวยป๋อหน่อยก็แล้วกัน ข่าวสารเวยป๋อสาวน้อยปลาคราฟ มองยังไงว่าอุ้มเซี่ยเหยียนเหยียน อีกอย่างเย่จุนฉิงก็เรียกฉันว่าสุดรักสุดห่วงมาตลอด ดูข่าวกันบ้างหรือเปล่า นี่มันช่วยคนไม่ใช่นอกใจ หืม สุดรักสุดหวง อย่าบอกนะว่า หางปลาน้อยรู้ความจริงในใจฉันแล้ว ช่วงนี้ฉันไปฝึกพิเศษ พี่ใหญ่มีความรักเหรอ อะไรนะ เมื่อก่อนหัวหน้ามีเล่นโทรศัพท์ตอนทำงาน นอกจากท่านถิงแล้วก็ไม่มีเสียงเตือนพิเศษของใคร วิเคราะห์อย่างละเอียด พี่ใหญ่ไม่ชอบยิ้ม แต่นายดูท่าทีของท่านตอนนี้สิ หา เจ้านายกำลังยิ้ม พี่ใหญ่มีความรักกับใครหรอ ทำไมฉันไม่รู้เรื่องเลย อันดับแรกก็ต้องไม่ใช่สาวน้อยปะครับ เพราะท่านฉิงไม่มีช่องทางของหล่อนไง หรือว่า จะเป็นคุณเซี่ย แต่2-3 วันมานี้ ท่านก็ไม่ได้ใกล้ชิดกับคุณเซี่ยเลยนะ เราจะเป็นใครกันล่ะเนี่ย อะฮะ เซี่ยเหยียนเหยียนมองทางนี้ เซี่ยเหยียนเหยียนมองทางนี้หน่อยครับกี้หลิงซ่ายเข้างานพร้อมกับท่านกู้ เราจะยอมน้อยหน้าไม่ได้ ลูกคอให้ห่วยอย่างหล่อนนะหรอ จะมาสู้กับฉัน จะดูถูกฉันเกินไปแล้วล่ะ จะว่าไปท่านกู้โพสต์ตามหาคนคนหนึ่งในเวยปอด้วยนะ แต่นอกจากพี่แล้วจะเป็นใครไปได้ล่ะ อีกเดี๋ยวถ้าคุณท่านกู้รู้ว่าคนที่ท่านตามหาคือพี่ เรื่องราวมันจะต้องวิเศษมากแน่ๆ เอ๊ะ นี่แน่ ในโลกนี้ไม่มีใครจะสวยเกินกว่าฉัน ที่งดงามเทียบเท่ากับนางเงือกได้อีกหรอ เอ๊ะ ทำไมเสียงโทรศัพท์ดังกันหมดเลย มีข่าวใหม่เหรอ พี่เสียดูนี่สิคะ ข่าวเวยป๋อของท่านเย่จุนฉิง เพจของเย่จุนฉิง เป็นเธอเสมอ แอดสอน้อยปะครับ เย่จุนฉิงจะเรียกเธอว่าสุดรักสุดหวงตลอด วันๆไม่ทำอะไรเลย ส่งจดหมายทนายไปให้พวกที่แพร่ข่าวลือ แอดสอน้อยประครับทั้งหมด อย่าให้พลาดแม้แต่คนเดียว ฮะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับเย่จุนฉิงกันแน่ ทำไมเขาถึงโพสต์ไวยป๋อแบบนี้ พี่เสี่ยคะ นักข่าวอยู่ข้างล่างกำลังมองพี่อยู่นะ คุณเสี่ยครับ เมื่อเทียบกับสิ่งที่คุณเห็นในเวยป๋อของเขา คุณคิดอย่างไรกับการเคลื่อนไหวของเขาครับ <laughs> วันนี้ทุกคนต่างก็มาร่วมงานดนตรีไร้พรมแดนกันนะคะ ฉันขอตอบคำถามเกี่ยวกับดนตรีจะดีกว่านะคะ หืม เย่ชิงกวาง อีนางหน้าจืด อย่าได้ใจไปหน่อยเลย มันก็แค่เรื่องการเมือง ถ้าคิดหรอว่าเย่จุนฉิงอยากจะเอาเธอจริงๆอะ เป็นไง ฉันแก้แค้นแทนเธอแล้ว ดูสิหน้าหล่อนสิ อีกอย่างคู่รักจัดสรรของเธอก็ออกมาปกป้องเธอแล้วด้วย ไม่ใช่หรอ <laughs> อาจารย์ฉาง อย่าแซวฉันเล่นเลยนะคะ <coughs> สื่อมวลชนทุกท่านครับ งานดนตรีไร้พรมแดนของพวกเราจะเริ่มต้นอย่างเป็นทางการแล้ว ขอเชิญทุกท่านเข้าไปนั่งในโซนสำนักงานสื่อได้เลยครับ อีกเดี๋ยวเธอควรจะบันทึกตอนที่อาจารย์กู้พูดให้ดีๆ เพราะงั้นเราต้องสัมภาษณ์เขาด้วย ไว้ใจฉันได้เลยค่ะ มันก็แค่เกมการเมือง เธอคิดว่าแย่จุนฉิงจะชอบเธอจริงๆงั้นหรอ ฝันไปเถอะ ลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญอาจารย์กู้ขึ้นมากล่าวเปิดงานในครั้งนี้ ขอเสียงปรบมือให้ท่านด้วยครับ อาจารย์กู้ครับ ได้ยินมาว่า เมื่อวานอาจารย์ได้โพสต์ข้อความลงเวยป๋อประกาศตามหาคนใช่ไหมครับ เมื่อวานนี้ผมบังเอิญได้ยินเพลงเพลงหนึ่งเข้า แต่ก็ไม่ได้เห็นผู้บรรเลง จากนั้นผมก็ลืมเสียงที่ได้ยินนั้นไม่ได้เลย ด้วยเหตุนี้ผมจึงพยายามตามหาผู้บรรเลงคนนั้น เพราะอยากจะฟังเสียงนั้นอีกครั้ง ถ้าฉันบอกอาจารย์กู้ว่าฉันเป็นคนบรรเลงเพลงเมื่อคืนนั้นเอง ฉันก็จะสามารถเบี่ยงเบนความสนใจได้แล้วสินะ อาจารย์กู้คะ ขอบคุณอาจารย์เป็นอย่างยิ่งที่ชื่นชมเสียเหยียนเหยียนของเรา ขอบอกตามตรงนะคะ เมื่อคืนนี้เวลาประมาณ 2 ทุ่มกว่าๆเสี่ยเหยียนเหยียนได้เล่นเปียโนอยู่ที่ล็อบบี้ชั้นหนึ่งของตึกคริสตัลพาวิเลียน สุดท้ายก็เป็นเสี่ยเหยียนเหยียนอีกตามเคย รับคำชมจากอาจารย์กู้ก็เหมาะสมกับเธอแล้ว เจ้าหญิงเงือกน้อยแสนสวยของฉันจะบังเอิญขนาดนั้นเลยเหรอ ฉันบอกว่าอย่าเพิ่งพูดตอนนี้ให้พูดตอนจบงานแล้ว แบบนี้ก็ทำให้การเปิดงานล่าช้ากันพอดี เซี่ยเหยียนเหยียน ฉันรู้ว่าเธอเป็นคนขี้เกรงใจ แล้วก็ถ่อมตัวอยู่เสมอ แต่เพลงที่บรรเลงได้รับความชื่นชมจากอาจารย์กู้ขนาดนี้ ถึงขั้นที่ท่านโพสต์ตามหาในเหวยปอเชียวนะ และในเมื่อคนที่อาจารย์ตามหาก็อยู่ตรงหน้านี้แล้ว แล้วเธอจะทนปิดบังอาจารย์กู้ไว้ทำไมอีก งำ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 แสดงต่อไป รางวัลออสการ์ปีนี้คงไม่หายไปไหนแล้วล่ะ เหยียนเหยียน เธอมอบความงดงามให้ทุกคนหน่อยสิ แสดงบทเพลงอันไพเราะแด่อาจารย์กู้สักเพลง อีกทั้งยังถือเป็นการแสดงการเปิดงานให้กับเทศกาลดนตรีไร้พรมแดน ที่จะสุดแสนจะพิเศษนี้ด้วยนะ ขอให้เราทุกคนปรบมือ ต้อนรับคุณเซี่ยเหยียนเหยียนด้วยนะครับ เชิญเริ่มการแสดง ไร้ความรู้สึกแบบนี้มันไม่ต่างอะไรกับเครื่องจักรกลที่บรรเลงเพลงให้มนุษย์ฟังเลย ฝีมือแค่นี้นะหรอที่ใฝ่ฝันอยากจะให้อาจารย์กู้หลงไหล จะมั่นใจในตัวเองมากเกินไปหน่อยไหม โอ้โห ขอบคุณคุณเซี่ยเหยียนเหยียนกับการแสดงที่งดงาม คู่ควรแก่การเป็นบทเพลงที่อาจารย์กู้ชื่นชอบ และไม่ลืมเลือนเลยจริงๆค่ะ อาจารย์กู้ครับ อาจารย์ก็คงไม่คาดคิดเหมือนกันใช่ไหมครับ ว่าจะสมหวังได้รวดเร็วขนาดนี้ อ๋อ <laughs> ฉันเองก็ไม่คิดเลยจริงๆค่ะ ว่าเพลงที่ฉันบรรเลงจะได้รับคำชมจากอาจารย์กู จริงๆนะคะ ฉันรู้สึกซาบซึ้งอย่างอธิบายไม่ถูกเลยจริงๆ นักวิจารณ์เพลงในอินเทอร์เน็ตทั้งหลาย ต่างก็แสดงความเห็นกันว่าเซี่ยเหยียนเหยียนอาศัยความชื่นชอบในนางเงือกของประชาชน เข้ามายังวงการเพลง กลายเป็นเพลงฮิตติดชาร์ตได้ แต่ตอนนี้อาจารย์กู้ ผู้ซึ่งเป็นตำนานของวงการเพลง ให้ความชื่นชอบบทเพลงของเซี่ยเหยียนเหยียน ถือว่าเป็นการตบหน้าผู้วิจารณ์ทั้งหลายใช่หรือไม่ อ๋อ <laughs> อันที่จริง ฉันอยากจะขัดเกลาบทเพลงนี้อีกสักครั้งก่อนสักนิด แล้วค่อยเผยแพร่ออกไป แต่ไม่คิดว่าการเล่นไปเรื่อยเปื่อยของฉัน ที่ร้านอาหารในวันนั้น จะได้รับการประเมินที่สูงค่าจากอาจารย์ อาจารย์คะ ฉันยังไม่ได้ตั้งชื่อบทเพลงเพลงนี้เลย ไม่รู้ว่าอาจารย์จะว่าอะไรไหม ถ้าหากว่าฉันจะตั้งชื่อมันว่า ปีแห่งการมีชีวิต ว้าว เข้ากับเพลงมากๆเลย นี่ไง เหมาะเป็นเทพธิดาของฉันที่สุด เซี่ยเหยียนเหยียน หุยทำไมต้องเป็นหล่อนตลอดเลยนะ เงือกน้อย เงือกที่เป็นหนึ่งเสมอเลยสิ นั่นสิ นั่นสิ เธอก็แอนตี้หล่อนด้วยเหรอ หล่อนมีแอนตี้แฟนด้วยเหรอ อ้าว แสดงว่าเธอไม่ใช่ <laughs> พอดีฉันไม่ใช่พวกติดตามดารานะ เธออย่าพูดมั่วๆนะ อย่าเลยดีกว่า หือไอ้แก่หักหน้าฉัน เพลงนี้ของเธอก็ไพเราะดี แต่น่าเสียดาย มันไม่ใช่เพลงปีแห่งการมีชีวิต ที่ฉันตามหา เธอเปลี่ยนชื่อเธอ ไม่ใช่เพลงของเซี่ยเหยียนเหยียนอย่างนั้นหรอ เป็นไปได้ยังไง ฮะ ถึงแม้มันจะไพเราะก็จริง แต่มันไม่เหมือนกัน หวังว่าทุกๆท่านที่อยู่ที่นี่จะช่วยกันตามหาให้ผมต่อไปนะ ตามหาบทเพลงนั้น ที่ผมฟังแล้วไม่มีวันลืมเลือนเลยได้จริงๆ อาจารย์กู้คะ เพลงใน list ที่ฉันแต่งใหม่ ยังมีอีก2-3เพลง ฉันจะเล่นเพลงอื่นให้อาจารย์ฟังด้วยได้ไหมคะ วันนี้ฉันต้องดึงหน้ากลับมาให้ได้ ฉันจะขายหน้าทั้งวันแบบนี้ไม่ได้นะ ไอ้ยา เธอเล่นมาตั้งนานแล้ว เธอไปนั่งพักผ่อนก่อนเถอะ <laughs> อาจารย์กู้คะ ดนตรีที่อาจารย์ได้ยินเป็นแบบนี้หรือเปล่าคะ ใช่เลยใช่เลย แบบนี้เลย ขอผมดูหน่อยสิว่า ใครเป็นคนร้อง ดูไฟที่ส่องมาที่เธอสิ ว้าว เธอก็น่ารักเหมือนกันนะ หน้าตาจิ้มลิ้มมากเลย เธอลองร้องอีกสักรอบได้ไหม เมื่อสักครู่ฉันได้ยินไม่ชัดเลย ดี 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 นางคนนี้งั้นเหรอ โปรดติดตามตอนต่อไป